ขอกลับ นมัสการ พระครูสังฆรักษ์สุรจิต พระครูธรรม ภาวนาธรรมนิเทศ หลวงพี่ชัยวัฒน์และพระเถระทุกๆพระองค์ วันนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง และญาติโยมทุกคนด้วยนะลืม ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ การรับภาระนี้หนักมาก สมัยเมื่อ ทำงานกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศล เราสนองงานท่าน เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะรับแต่งานมา ท่านก็จะรับ ส่วนต่างๆไปทั้งหมดเราทำงานให้ท่านเสร็จ ก็ถือว่าเราเสร็จ แต่ท่านก็รับภาระต่อไปคือรับภาระจากญาติโยม ที่ต้องแบกภาระทุกอย่าง มาถึงวันนี้เมื่อมาถึง อาตมาเอง รู้เลยว่าการรับภาระนี้หนักมาก จากวันแรกจนถึงวันนี้ ต้องรับทุกอย่าง ไม่ว่า งาน คนก็ตาม แต่เมื่อ ท่าน ได้ให้ไว้ความไว้วางใจแก่อาตมา ที่จะให้รับภาระ ดูแลวัดท่าซุงต่อไป อาตมาจะทำให้เต็มที่และเต็มความสามารถที่เท่าที่จะทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าวัดจะเดินไปได้ ต้องมีคณะพระสงฆ์ ให้ความสามัคคีให้ความร่วมมือ ญาติโยม ให้ความร่วมมือ รักสามัคคีกันช่วยเหลือการงาน ไม่แบ่ง ไม่แบ่งฝ่าย กัน ถือว่าวันนี้ เราทำงานเพื่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ท่านสร้างวัดนี้ไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศล ท่านก็ได้สารงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ด้วยเต็มกำลังความสามารถและท่านทำดี ที่สุด ที่เท่าที่เราเห็นอยู่นี้ท่านทำด้วยความศรัทธาความเสียสละ อย่างที่ท่านบอกว่า วัดก็เหมือนชีวิตของท่าน วันนี้ ทุกอย่างที่ท่านทำไว้เราจะเห็นได้ว่าท่านทำด้วย ความ ทำด้วยถวายชีวิตของท่านทำด้วยจิตด้วยใจด้วยความเคารพและบูชา ก็ถือว่า วันนี้อาตมามารับหน้าที่ตรงนี้เป็นภาระที่หนัก ถือว่าหนักมาก จากไม่กี่วันก็ได้รู้ถึง การรับภาระการเป็นเจ้าอาวาสที่ต้องเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้น การจะให้วัดเจริญรุ่งเรืองไปได้ พระ ผม ในนาม พระวัดท่าซุงองค์หนึ่ง มีพี่ เป็นพระพี่ มีพระน้อง ผมเคารพทุกคน เหมือนสมัยที่ผม ยังเป็น ยังช่วยงานพระราชผมพระราชภาวนาโกศลอยู่ ผมเป็นตอนนั้นอย่างไรตอนนี้ก็คิดว่าให้ผมเป็นเหมือนอย่างนั้นเหมือนเดิม ช่วยงาน ช่วยกันรัก และสามัคคีเพื่อให้วัด ท่าซุงเจริญรุ่งเรืองต่อไป และขอฝากญาติโยมทุกคนด้วย วันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจากไปแล้ว สิ่งที่เราที่ท่านฝากเราไว้ก็คือ ให้เราช่วยกันดูแลวัดท่าซุง ให้เรารักให้เราสามัคคี ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย อาตมานั้นถือว่าเราทำงานเพื่อวัด เราทำงานเพื่อถวายคุณท่าน ไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายถือว่าทุกคน ช่วยงานพระพุทธศาสนาด้วยความเสียสละ ก็ขอขอบคุณทุกๆคน ขอให้ช่วยกัน เพื่อให้วัดท่าซุงของเราเจริญรุ่งเรืองและ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีตลอดไป ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน และทุกๆพระองค์จนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ มีหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ ป่าหลวงปู่เล่ง หลวงปู่ไล้ หลวงปู่ขนมจีน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศล ขอได้โปรดคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ ญาติโยมทุกคน จงมีความรักความสามัคคี ช่วยเหลืองานวัด และให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรสำเร็จทุกประการ และ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ต้องขอ ขอบคุณและขอบใจคณะครู ของโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระและนักเรียนทุกคน ที่ได้ช่วยงานวัด ทุกอย่างเป็นอย่างดี ได้ ช่วยลดภาระของพระไปได้เยอะ งานทุกอย่าง ได้นักเรียนช่วยทำที่สำเร็จมาได้ก็เพราะนักเรียนและคณะครู ช่วยกัน ดูแลวัดช่วยกันรักษาวัดช่วยกันทำงานวัด ก็ต้องขอโมทนาทุกคน นี่เพราะความดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน และ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศลท่านวางไว้ ก็ต้องขอโมทนากับคณะครูและนักเรียนทุกคน ที่ ได้ช่วยงานวัดสงเคราะห์ ช่วย รับภาระงานต่างๆจากพระ ไปได้มากก็ขอโมทนาและขอบคุณทุกคนเนาะสาธุ